ดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่โรงเรียนเนรมิตศึกษานะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูขยะมีอะไรดีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขยะที่เป็นพลาสติกนะคะ เราสามารถนำไปรีไซเคิลได้ อย่างเช่นรถของเล่นค่ะ และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ อีกมากมายทำให้เรามีประโยชน์นะคะ แล้วก็เพลิดเพลิน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยนะคะ
ขยะแห้ง กล่องกระดาษ สามารถนำไปขายได้ หรือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์สามารถทำเป็นชั้นวางของ หรือกระเป๋า และอีกหลายอย่าง
ขยะอันตราย เช่น แบตเตอรี่ สังกะสี หลอดไฟ ขวดแก้ว ค่ะ
ขยะแห้งสามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก ทอด และนำใส่ต้นไม้ให้ต้นไม้เติบโตงอกงาม
ผักเปียกเราสามารถนำไปใส่พืชผักสวนครัวได้ และทำให้เจริญเติบโตได้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
สำหรับวันนี้นะ
การลดขยะด้วยแนวคิด 3R Reuse ลดการใช้ คิดก่อนใช้ ลดระดับการใช้ปัจจุบัน ควบคุมปริมาณการใช้ให้อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะ ลดการใช้ การบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลง เช่น ลดการสร้างขยะในที่ทำงาน แก้ไขบนหน้าจอไม่ใช้กระดาษเพื่อลดการใช้กระดาษ ใช้อีเมลเพื่อลดการใช้กระดาษ คิดก่อนพิมพ์หรือถ่ายสำเนา พิมพ์และถ่ายสำเนาให้น้อยที่สุด ลดการสร้างขยะในชีวิตประจำวัน ใช้ถุงผ้าตะกร้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษทิชชู่ ใช้ปิ่นโตหรือกล่องข้าวใส่อาหารแทนใส่กล่องโฟม ปฏิเสธการรับถุงพลาสติกเมื่อซื้อของชิ้นเล็กชิ้นน้อย เลือกซื้อบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ ใช้แล้วใช้อีก เช่น เลือกถ่านไฟฉายแบบชาร์จได้ ดัดแปลงของเหลือใช้เพื่อประโยชน์ เสื้อผ้าเก่านำไปบริจาคหรือถูพื้น ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ทิ้งเป็นขยะ การใช้กระดาษสองหน้า การใช้กระดาษรายงานที่เขียนแล้วหนึ่งหน้า มาใช้หนึ่งหน้าที่เหลืออาจนำมาเป็นกระดาษโน้ต รีไซเคิล นำกลับมาใช้ใหม่ คัดแยกขยะมูลฝอยแต่ละประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หมุนเวียนกลับเข้าสู่กระบวนการผลิตแต่ละประเภทได้ ขวดแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ เลือกซื้อสินค้าที่นำกลับมารีไซเคิลได้หรือที่ผลิตจากวัตถุรีไซเคิล นำสินค้าอินทรีย์กลับมาใช้ประโยชน์ เช่น ทำปุ๋ยหมัก สังกะสีสามารถทำรีไซเคิลได้ หรือเราทำเป็นของตกแต่งจากขวดน้ำ จากอุปกรณ์หรือกล่องนม กล่องกระดาษ ขอให้คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทำคลิปกลุ่มของสังคมศึกษาค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ